ช่วงนี้จะพาไปติดตามเรื่องของสภาพอากาศกันบ้าง
ค่ะ
อีกหนึ่งพายุแต่ตอนนี้กำลังเป็นประเด็นอยู่ก็คือ
ค่ะ
คัลแมกีนะคะ ซึ่งทางพายุโซนร้อนคัลแมกีค่ะ ไม่มีผลกระทบต่อพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะ เรือประมงค่ะ ก็เตรียมออกทำประมงอีกคนค่ะ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ได้รายงานว่าพายุโซนร้อนคัลแมกีที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ไม่มีผลกระทบต่อพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ โดยเฉพาะอ่าวไทยตอนล่างคือลมในอ่าวไทยเนี่ยมีกำลังอ่อน ความสูงเฉลี่ยประมาณ 1 เมตรค่ะ จากสภาพอากาศที่ดีขึ้นค่ะ ก็ส่งผลให้เรือประมงในจังหวัด songkhla ของเราเนี่ยแหละเตรียมออกทำการประมง โดยที่ท่าจอดเรือประมง songkhla ค่ะ ก็มีเรือทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ทยอยลงน้ำแข็งแล้ว แล้วก็มีการบรรทุกเสบียง แล้วก็อุปกรณ์ประมงกันอย่างคึกคัก โดยเฉพาะเรืออวนล้อมปลาที่เขาเตรียมออกจับปลาบริเวณเกาะกระที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เขาใช้เวลาทำการประมงเนี่ยรอบละ 10-15 วันค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะก็มีเรืออวนลากบางส่วนกลับเข้าฝั่งค่ะเพื่อที่จะนำสัตว์น้ำขึ้นท่าส่งต่อให้โรงงานแปรรูปและก็แพปลาโดยปลาที่จับได้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นปลาแดงและก็ปลาเลนซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักนะคะของอุตสาหกรรมแปรรูปสัตว์น้ำส่งออกทางนี้นะคะหลังคนท้ายสัตว์น้ำแล้วเรือประมงก็จะออกทำการประมงต่อเนื่องค่ะเพื่อชดเชยช่วงที่หยุดออกเรือในช่วงสภาพอากาศแปรปรวนก่อนหน้านะคะก็คาดว่าปริมาณสินค้าสัตว์น้ำในพื้นที่เนี่ยจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติในเร็ววันค่ะ
นี่นะคะก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะในเรื่องของพายุคัลแมกีเขาบอกเลยว่าในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างของเราเนี่ยนะก็คือไม่มีผลกระทบ
ค่ะ ไม่มีผลค่ะ
พี่น้องประชาชนที่เป็นชาวประมงค่ะ ก็มีการเตรียมตัวทำการประมงอย่างที่บอกว่ามีการเตรียมน้ำแข็ง
ค่ะ
บรรทุกโบอาหารของกินอะไรเนี่ยให้พร้อมเพราะว่าจะได้ไปทำการประมง
อืม
10-15 วันไม่ใช่ที่ลบมาที่ก็คือได้ไล่ตันเหมือนกันนะคะ
อืม นี่นะคะ